นคไทยนะครับนะเน็กไทยยกมือไหว้นะครับนะวัดดีครับน้ายกมือช่องมือไหว้วัดดีครับนะรบนะหรือว่าใช่มวกเก็บมวกดินมาผู้กลุ่มศาสนาว่าผื่มบังก็เชิญบาบอกครับ วิดีโอต่อไปนี้จะทําขึ้นโดยอุปกรณ์จากศสัทธาของบรรดาหล่าพี่น้องผู้บอดิกะเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนายหาสันหมันละโตเลขบัญชี0972779830อัลฮัมดุลิลลาฮิรับบินอาลามีิวัสซาลาตุวัสซลามอะลารอซูลิลลา อัดุลิลละพี่น้องในช่วงไทยชองรายการในคำขึ้นนี่เป็นประเด็นปัญหาที่พี่น้องท่ามมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นประเด็นปัญหาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นปัญหาที่เราหลายหลาคนอยากจะห้าทางออกให้กับตัวเอง จร,จริงๆแลว้วมันไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาไหมแต่ประการใดพี่น้องเนาะเป็นประเด็นปัญหาที่มีมานหนุนนานเล้ยพี่น้องได้ยินจากสื่อต่างๆพี่น้องได้อ่านตามเว็บไซต์ต่างๆหมากตัวมากมากมยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพ่อเมฆคงจะมีคำโตมยู่ในใจอยู่เรียบ แต่ทางนั้นและทางนี้เรียนชี้เจงทำความเข้าใจสักทิสพี่นองว่าในประเด็นทรงสามคำถามเนี่ยมันเคยอยู่ในบริบทเดียวกันมันอยู่ในหลักการเดียวกันไม่ว่าพี่นองจะนะพวกเนกเท้ไม่ว่าพี่นองจะกกยกมือวายไม่ว่าพี่นองจะ,อองจะขอมวกแก็บมวกหลิ่นมาต่างๆเนี่ย คนอื่นพี่น้องครับผมจะต้องทำความเข้าใจและการเฉี่จงหวาในสังคมพาหุวัฒนธรรมในยุคป,ปัจจุบันพี่น้องตัวผมเองคนหนึ่งเนี่ยสนับสนุนตัวผมเองคนหนึ่งเห็นด้วยในการใช้ชีวิตรวมกันในสังคมพาหุวัฒนธรรม เตะพ่ายใต้กรบลักการของศาสนานะไม่ใช่ว่าเขาพาหูวัฒนธรรมพี่น้องเขายืนเดียวกันหมดแลว้วอ่าวัยที่ตนยังหนังอยู่เลยอาเวๆไม่ทันสมัยว่าต้องยืนกันน,นี่ไม่ใช่พี่น้องในลักการพี่น้องทฤษฎีเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นทฤษฎีลักการที่สุดยอดพี่น้องนะที่ทานาในลวงได้ว่างเอาไว้ ว่าลักฟามเข้าใจเป็นลักประการเลยเพราะนั้นฟารรมเข้าใจที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพี่นองมุสลิมไม่ว่าจะเป็นพี่นองที่ไม่ใช่มุสลิมต่างศาสนาเพราะในเมืองไทยเราเองพี่นองมีศาสนาอิสลามมีศาสนาพุทธมีศาสนากรต์มีศาสนาซิกมีศาสนาพราหมณ์มีศาสนาฮินดูเราใชา้ชีวิตรวมกันได้อย่างมีความสุข เราเข้าใจซึ่งกันเลยกันในโน่นในเรื่องคำถามดังกล่าวพี่น้องเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเอกลักษณ์เทวาเตละละทัทธิเตละาศาสนาเตละกลุ่มชนนี่มีการห่วงแหนมีการเขาเรียกว่าไม่อยากจะ สูญหายไปจากกลุ่มชนของตนเช่นเดียวกันพี่น้องสร้างคมแบบเทยๆในอดีตตองพาทุงแต่งตัวใส่เสือเ้อแขนยาววัฒนธรรมประพ,พีนี่ในอดีตพี่น้องพี่น้องเชา่าเทยครต้องการตีจารักต้องการตีจะสง้วนวายให้กับบรุหลูกล้านเต่ขนาดเดียวกันทุกทำลายไปด้วย ดาตะวันตกทูกทำไล่ไปโดยแฟชั่นต่างประเทศและถูกศาสนาพี่น้องเช่นเดียวกันกับศาสนาอิสลามของเราเนี่ยต้องการที่จะให้เราทางหลายนี่ได้คงไว้ในเอกลักษณ์ของอันอิสลามหลักการอิสลามพี่น้องคือการทำฟ้ำมเคารพการให้เกียรติซึ่งกันและกันกนะเป็นการให้ซาลามเป็นการจับมือเนาะเป็นการ อโอกดไอะไรต่างๆน่าเป็นการยืนนี่เนื่องจากรูเบบข้องการให้เกียรติเพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมไม่ยกมือไหวเอ๊ะนาว่าไอ้บังยี่นั้นมันเกลียดชาด้านนาว่าเพราะนั้นพี่น้องต่างศาสนาทองเข้าใจว่าไม่ใช่เกลียดพี่น้อง ถ้าว่าพี่ล่วงไปที่บ้านบางยี่แนนอนหลกเรียนม้อนทงนองด้วยในยัยพี่น้องมันเอามาตีลังบ้านด้วยเดี๋วมันชีกไอ้กินมันยกนำให้กินเต็มเทพี่น้องมีการให้เกียรติแต่ว่าการให้เกียรติของเราแต่ละกลุ่มชนแต่ละศาสนานั้นมันมีความแตกต่างกันตรงนี้พี่น้องกับบางคนบอกว่า ทำฟามโคตรยกมือวายพวกในไค้ยได้ไม่ผือบางคนว่าบางครู่ว่าไม่ได้น่าโอ้ยไม่ได้มันบาปตกลงปีนองวายช้า,ชานี่ไม่รวยอย่างอวกบรรลืดีจริงๆเลยปีนองละฮารอยาฟิดดินในศาสนาอิสลามไม่มีฟ้ามอัตตะันในศาสนาอิสลามไม่มีฟ้ามขับเขบจนกระทั่งรอดชีวิตนี้ไม่ได้ อัลลอฮฺตาลาเลทานอสุรุลล์สลัลลัลลอฮวะลิวะซัลลัมให้เราใช้ชีวิตบนโลกดุนยาเนี่ยผ่านบรรดาการวินิจัยการนำมาบอกผู้กุมต่างๆซึ่งผ่านเล่าบรรดาอุลามะเท่ทาน,นาบีสัลลัลลอฮฺวะลิวะซัลลัมรับรองว่าอันอุลามะวารอสตุนอัมบียะอุลามะนี่เป็นผู้ที่รับมรดกทางด้านฟัมรู้มาจากบรรดาเล่านาบีเพราะฉะนั้น การขีลาพีนองอิกติลาฟฟอุมมาตีร็อกมันท่านบีบสุลลัลสลามเองบอกว่าฟวามเห็นที่คัดแยงแตกต่างของเราบรรดาอุมะประชาชาติของฉันเป็นรอกมัดพี่น้องพี่น้องอย่ามุ่งว่ามัวนะบางคนบอกพี่น้องว่าเนี้ยเนี่ยเนี้ยเนี้ยวายจีไปตามนั่งซื้อกีตาบสมัยเเรกมีกอลามังมีกีลามังโกนนันมังอ่าโบนี่มันมัวเพราาไม่ตามนาบีโดยตรง อาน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 พี่น้องต้องทำนาบีที่จริงเหลวไม้ไม่ใช่มั่วพี่น้องฟามเห็นคัดเยงข้องเล่าบรรดาอุลามากีลาโกลาโกลาบะดุมล้วนเลวเตทั้งมดนั่นอิิลาฟุอุมมาตีรฮมาตุนเป็นรฮมาพี่น้นองเร,เราเอามาประยุกต์ใช้ในการดําเนินชีวิตของเราโดยพื้นทานหลวชีวิตโพเมพี่นองเตกต่างกัน คนนึงไปตัดยางตีข่วนพี่น้องไปพบเคยมังพี่น้องไปไหว้เคยมังในควนยังหมูสังกับลิงกางเนาะไม่ต้องยกมือไหว้เคยแต่พี่น้องบางส่วนพี่น้องข้าราชการตรงขึ้นอำเภอลงซานตรงไปพบคนไลคน่คุนตีเรามุสลิมเอาไปห้าเขาเรายกมือไหว้เพราะฉะนั้นชีวิตของเตละคนมันแตกต่าง นี่เองบรรดาอุลามะนี่มีฟัามเห็นคัดเจงแตกต่างพี่น้องพุ่มแบงออกไปส่องกลุ่มกลุ่มทีหนึ่งหยึดถือว่าเป็นทีตรงห้าไม่อนุญาตตามหลักการศาสนาโปรดด้พี่น้องท่านอัลกุสอลลัลลอฮฺวะเปวะซัลลัมได้กล่าวจากขาอเดชฮุซัยฟะบินยามันบอกว่าท่านอับีว่ามันตะชับบะฮะบิกเมนฟาฮุวะมินหุ เคยคาตามที่โลกเลียนแบบกับพวกพวกหนึ่งนิฟาหัวมินหุมเขาคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากพวกนั้นด้วยเลียนแบบในเรื่องอะไรมังพี่น้องไอ้มันตาใจยาฟีซอฮิรีฮีบีไซย,ย,ยิหิมหนึ่งก็คือเลียนแบบในการแต่งตัวพี่น้องการประดับประดาภายนอกหน้าแฟาชั่นนัน้นแฟชั่นนี้พี่น้องนะเสื้อฉุดนัน้นแฟชั่นนั้นแฟชั่นนี้ ทางด้านการติงกันและสองวัตถคัลลกก็บีคูลูกิหิมอัคลากจริยามารยาอ่าโบนันคอยจจกิริยามารยาดแบบไหนพี่น้องไปเรียนแบบสามวัซารบีไซริหิมและท่าทางพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต ซาโรบิไซริหิมว่าเดจิหิมฟีมันบาซิหิมวะอัฟอาลิหิมวะอาดาติหิมไปเลียนแบบในเรื่องการกระทำไปเลียนแบบในเรื่องอาธาทางพฤติกรรมไปเลียนแบบอาดาติหิมอาดัดทำเนียมประเพณีของพวกเขาฟาหัวามินหุมเขาคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากพวกเขาเล่านั้นด้วย จากกิตาบอัลอัลบิษะวะซีนะนาทีรอยแปดสิบสี่พี่นั่นอุลามะคุมเลกบอกว่าไม่ได้ไม่ได้คุณเป็นมุสลิมคุณจะต้องรักษาเอกลักษณ์ของมุสลิมไว้แต่ไม่ใช่ว่ารังเกียจเผื่อต่างศาสนานะพี่น้องอิสลามไม่ได้รังเกียจพี่น้องอย่าเข้าใจผิดโดยเฉพาะชุมชนนะที่นี้พี่น้องหรือชุมชนในนี้ที่อยู่รวมกันเนี่ยมีเผื่อต่างศาสนาด้วยเนี่ย เพื่อนต่างศาสนาเป็นน้องเจ็บไายได้ปว่วยเป็นตาไะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันสุนัตไอโรอไปเยี่ยมไปนะสุนัตไอโรอไปเยี่ยมหรือไม่ก็เพื่อนต่างศาสนาซึ่งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเราเนี่ยเ,เขาเหลื่อมใสในหลักการอิสลามสุนัตไอไปเยี่ยมหรือไมายเพื่อนต่างศาสนาเป็นน้องอยู่ในชุมชนเราเนี่ยเขาเป็นญาติพี่น้องกับเรานี่ไปเยี่ยมเพราะฉะนั้น มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยบนฐานบนกรบของลักการศาสนาไม่ได้เกิดความแตกแยกในสังคมตรงนี้วังว่าพี่นองชาหลักการปีกตหลักความคิดคงจะสามาที่จะบวกหลบคุณหารและสามาชายชีวิตอยู่รวมกันได้ในภาวุวัฒนธรรมภายใต้กฎหมายดมเดียวกัน สิ่งใดที่เป็นกฎหมายพระราชาบัญญัติกำหนดมาพี่น้องในทวารราชาญาตของเมืองไทยน,นี่เรามุสลิมจําเป็นจะต้องยึดถือไปตามกรอบกฎหมายก็สังวาโรยหา้าสิบไปเติมขากันพี่น้องหยาะข้องรัดด,ดอกหรยห้าสิบหาโรคตรงทัพี่น้องบางคนว่าโอ้ยซ้มโรยนะเป็นโ,โออข้องรัดตบานันหรยห้าสิบข้องอิงไม่ใจจักนี่พี่น้องรหรอยห้าสิบเนี่ยอันนี้อิสลามไม่สนับสนุนพี่น้อง อิสลามสื่อตรงบอกว่าถ้าคุณเอาคุณหลักครึงิงนี่ซ้ำรวยพี่น้องคุณต้องพาเบียติเปล่าคุณไปกันแล้วก็ไปใส้ในเปล่าก็รวยห้าสิบเนาะเยวรัฐบาลให้รวยห้าสิบห้าคุณหลักเกลงนั่นพี่นอ้องห้าซ้ำรยแต่พวกเราเต็มบ้านเต็มเมืองพี่น้องล้นออกข้องรัฐบาลเสียครลึงหนึ่งรวยห้าสิบข้องเราไม่รู้จักออกจากเปล่าพี่น้องอ่านี่นั่นถ้าเป็นกฎหมายเป็นระเบียบการมุสลิมโรรอมทีจะปฏิบัติตาง หนึ่งอุลามะกุมเรกพี่น้องไม่ยอมบอกว่าต้องคงไว้และรัววันลูกล้านอนาคตจะสู้นานมดนั่นนันพี่นอ้นองพวกเนกเต้กันมดแต่เดียวนั่นนัป็นฝรังเงินต่างมดน,น้านี่นันนันแต่เดียวไม่รู้ป็นอะไรอุลามะคุมเรกเคร่งขัดบอกว่าคงไว้รักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอิสลามไวแต่ไม่ใช่รังเตียยนะพี่น้องนะผมย้ำลาว่า น้ามันไม่หยกมื่อว้เราหน้าว้ยบังนั้นมันเกลียดช้านไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่น้อิสลามให้เกียติด้วยการเขาลุกขึ้นยืนกับลุกขึ้นยืนนะเพราะมีฮะเดสพี่น้องเททานอบบิาอิดอันคุเดรียีนี้นะได้เล่ามาว่าครั้งหนึ่งตอนที่ซาอัดบินมูอาทำสงครามอาซาเกบัดเจ็บพี่น้องัาเจ็บ เหลกันลบมานะนะคนมาดีนะนี่เข้ล่ามากท่านนบีกล่าวต่อชาวอังโซดว่ากู้มูอีลาไซดีดีกุมท่านทางหลายจงลุกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติกับนายข้องทานหัวหนาข้องทานนาะเพราะซาดบินมูอัสนี่เป็นหัวหนาของชาวอังโซท่านนบีสั่งให้ลุกขึ้นยืนพี่น้องเพื่อให้เกียรติเพราะฉะนั้นผู้รักผู้เอาโซผู้ใยญ่ อิสลามเราหายเกียรติ้วยการเราลุกขึ้นยืนนีถือว่าเราหายเกียรตินะไม่ใช่นบีว่ากู้มูอีละสยีดีกุ้มนี้พี่น้องไปแปลว่าไปแล้วนะไปปะคองผ้ามูอานอาลงมาจากผ้าสะอันบินวาดผ้าลงมาจากลังโอนพี่น้องไม่ใช่จุดประสงค์นนั้นตรงนี้จุดประส,ง,ะรง,ระสงค์คือนาบีชายให้เจ้าอังโซด ที่ยูน่ตรงนั้นคณะที่ฐานสะอาดบินมุอาสเค่ล่ามาได้รับบาดเจ็บนี้ท่านนบีสั่งให้เจ้าอังสดเล่านั้นยกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติท่านเชคอาลีมัวมันเป็น้องท่านเชคมัวมันอาลีอันมาลิกี้เก่าในหนังสื้ออินติโซรุนยาติโอมกองเกว่าถ้าท่านนบีชายให้เจ้าอังสอดไปปะคองท่านสะอาดลงจากล่างล่าพป่นอ้อน เนนนวนท่านนาบีต้องสั่งว่ากูมูอิลามารีบีกุมเอามาจารุฮิกุมท่านทางไ่จงไปเลยเนาะไปรับไปพ้าข้องคนป่วยข้องฐานลงมาคนที่ทกบาดเพลพาลงมานาบีต้องปูดปานนั้นอ่านี่ท่านเช็คมอมันอาลีบอกในหนงังสืออินทิโซรุนเอติสมคงเกว่ายืนตรงนั้นเพื่อการให้เกียรตินี่คือทัสนาทีหนึ่ง ศัสนาตีสองพี่น้องของอุลมามะกลุ่มตีสองบอกว่าไม่คัดโตอลักบทบัญญัติของาศาสนาแต่อย่างใดนั่นการที่พวกในไทยคดีการยกมือไหว้นี่เป็นการตัดสบคดีพี่น้องอุลมามะกลุ่มตีสองบอกว่าอยู่ในสถานะกโระสถานะมัครุเราซูบยามัครุเรากินหลก,ตกโตมัครุ เราตาชบ,บุขับพวกเขาเล่านั้นถือว่าอยู่ในสถานะมักรุถึงแม่จะเป็นโวนที่ส่วนหน่อยทัสนาที่โดแอมพีน่นองแต่ว่าฟ้ามเห็นคัดแย่งแตกต่างของเล่าบรรดาอุลามะเป็นรอฮมันไอเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาบใบนี้ด้วยฟ้ามเข้าใจกันภายตายครอพาหุวัฒนธรรมเพราะอะไรอ,อุลามะกลุมนี้บอกว่ามักรุพปีนองมเทมาอย่างไรเนี่ย ก็มีใน,นหนังสือซาคีรตุนอุกบาเล่มที่17นาทีร,ร้อยห้าสิบเซฟี่นองเลกาซุบุสซลามเล่มที่สองนาทีเก้าสิบเกมันมีหาดิษตนหนึ่งดอทลาวาธานาบีนี้เข้ามาหนะหนาคนมาดีนะคณะนั้นชาวมาดีนะได้รับอิทธิพลจากศาส,สนาอื่นมีการสนุกสนานกันทรงวันเลยธานาบีบอกว่าไม่ดีหรือ

ความลากล้ายในการฮูกกุมข้องเล่าอูลามะล้วนแลวเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นรหมันห้กับเราแต่เราอยู่ในสาภาพใดสถานะใดิผู้ควรเลวหรือไม่โดนอายุที่ดุนพินิจของพอ่อเมพีโนโ่นอและสาภาพแต่ละคนพี่นองกม็มีความอรุรูมีความหายัดขายัดแต่ตตละคนนี่ไม่เท่ากัน นะพี่นองไปตัดย่างควนไปปบเคยมั่งพี่นองไม้ถือว่าไม่มีหายัดเพราะฉะนั้นถ้ามีหายัดมีควา,ามจาเป็นพี่นองฝ่ายอยู่ฟีดูยาวาะว่าจัตตัชบ,บุอินเดลหายะนะการตั้บุก็ถือว่าเป็นต่อนุญาตรสรุปพี่นองว่าทั้งมดทั้งมวนพี่นองลบไปคบขิดใจดลพินิจน,นะมันมีทางสา,าพาีเทไม่ได้มีทางสา,าพาีเทได้ เหมาะสมขู่ควรอย่างไรฝากไอโฟเมพี่นองไปคบคิดเลกาเลือกปฏิบัติที่จะให้ทุกกับฟามเป็นจริงเพราะอดดอรุรัตูบีหุลมหาูรรฟามจำเป็นพี่นองสามารถที่จะทำให้ข้องตรงหามนี้กลายเป็นอนุญาตได้ตรงนี้แน,น่นอนผมคิดว่าโฟเมพี่นองไม่ได้เอาประเด็นปัญหาตรงนี้ไปสร้างฟามเตยเย ในเรื่องการใช้ชีวิตรวมกันภายใต้ผ่าวัฒนธรรมวบิลัยตอฟิกวันฮิดายะัสลามวะัลคุมวะรหฮมาตุลลอฮ์วะบเระกาตุครับการัมดุลห์นะครับถื่ว่าจัดนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายผมก็ข้อฝากสักิดหนึ่งพี่น้องว่ามันยังทศนาม a c r o อยู่เราอาันนั้นแล้วนะเราเอาอันนั้นเลยแต่ม a c r o นั้นแต่ว่าพี่น้องอย่าลืม ถ้าเป็นคู่แลวนี่ไม่ได้นะถ้าเป็นคู่แลเนี่ถ้าเป็นคู่และนี่แต่ไปใช้เก่ยงยีนดัดดัดไปใช้มวกลินม้าเนี่ยถือว่าฮารัมนะครับนะเพราะอะไรล่ะฮารัมในท่านะแต่ว่าทำลายเกียรติของตัวเองคนเป็นคนซ่อนคนคนเป็นคนแต่คนเขาฟังคำพูดเป็นคนซ่อนคนเป็นคนชีน้ำคนเสร็จแล้วมาแต่งตัวแต่งกายทำให้สถานะา คองตัวเองลดลงในการทำลายเกียรติของตัวเองนี่ฮารัมในศาสนาของอิสลามอัน,นี้คู่เละนี่ทือวฮารัมใช่ไม่ได้นะปพอใช้เลยปั๊บแต่เดียวนี้คนว่าอ่ะมาคู่เละกับเบอร์นะเบิดใช้เก่งยินกบมมกดินมาอยู่เมื่อไการทําไปทํามาคําพูดของคู่เละนี่กลายเป็นว่าเกียรติของคู่เลหลดทําลายเกียรตินี่ถือวฮารัมตรงนี้อันนี้มันเรื่องของทําลายเกียรตินะมันมีตัวนี้เข้ามาพัวพันด้วยนะครับนะา กาสุดท้ายนี้นะครับนะกาสิ่งไหนก็ตามเทว่าได้พิษผ่านไปนะครับนะกรถือว่ามาจากตัวของพวกกับผมเองนะสิ่งไหนก็ตามเทว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับกรถือว่า,ส,า,าสิ่งนั้นมาจากอัลลอฮฺตาละผมก็ขอจบนะครับโดยกับคําพูดหรือว่าอายัดเตอัมมาตะอันหนึ่งก็คือรบบานาอตินาฟิดุนยาฮัสนะว่าฟินอาคิรติฮัสนะวากินาอาซาบันนัด วสัส uh ลัลลอฮุอาลัยซายดีน่ามุฮัมมัดวววะวะะะอออลลาาิิิฮฮซบบ وعلى آله و ลลิมวัลฮัมดุล,ลิลลาฮิร็อบบิลอาล م มีนะสุดท้ายนี่พ <c oughs> ี่น้นองนะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนถ้าหากว่าโรดทางไลยให้การสนับสนุนโรดทางไลยช่วยเลือกกันนะในนนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและท่าบน นะพาะฉะนั้นเรือพี่นองนะ่ต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะพาะฉะนั้นเรือวิง่งวนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้นะนำพึงเรือเสื้อพึงปลานะพาะฉะนั้นตั้งผมเลยกาทีมงานทุกคนอยากจะควบคุ่อแมพี่นองทุกๆทานที่ให้การสนับสนุนโดยดีทลอดมาและโดยเฉพาะยังยิงนะพี่นองที่ให้การโอนขมาหรือว่าช่วยเลือในผิดข้องเราเป็นประจำในทุกๆวัน อ่าที่ข้าวทางบัญชีฮามดุลิลละพี่น้องขอ้ขอข้บคุณพี่น้องทุกท่านอ่าเหลยวเตะกำลังความสามารถขคงพี่น้องอ่าเราไม่ได้มีการกำหนดค่ากินตรงนั้นพี่น้องอ่าอยู่เตะฟาร์มอยู่ตะฟาร์มอีกลัสนาอยู่ตะฟาร์มบริสุทธิ์ใจนาคงผมเพี่น้องทุกท่านปรให้อัลลอฮฺซุบฮานาวะตัลลาตอบเทนพละบุญคุณงามความดีขอ้งพี่น้องทุกท่านและว่างปิย่างยิง,จ,งจะได้รับ ปาคุณลาบุญจาักอัลลอฮ์ซุบฮานะวะตละัลลัฮนวัน akhiran น,นะวบริ l l ฟิกวันฮิดายาาลละอัสสลามุอ a l a m u a l a i k u m warahmatullah wabarakatuh สนับสนุนโดยผงชาลาซิดไครชงก็อร่อยหมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีนนายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกค,คำัำซามแฟมิลี่ชอ็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงานโรงตีมีดบางแก้ว8ปรับทำมีดการเกษตรทุกชนิดตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทพลุงสนใจสินค้าและบริการโทร0 8 6 8 9 9 1 9 0 6บริหารงานโดยช่างมาโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมิตรา81เท่านั้น